ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม กลับมาเจอกันอีกครั้งครับสำหรับช่องรถไถมือสอง นะครับจากร้านเคเทคเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์สำหรับคลิปนี้นำ เอฟ ซี มาชม รีวิวรถไถวันนี้เอาเป็นสีเขียวนะครับสองคันเลย เป็นค่ายเขียวครับจอนเดีย นะครับก็เอามารีวิวแพ็คคู่ครับวันนี้ นะครับก็จะมีสองรุ่นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นห้าสิบแรงครับ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดี สภาพสวยๆเดิมๆครับตัวนี้ เล่มน่าจะปีหกสอง อ่าส่วนตัวนี้เป็นรุ่นสามสิบหกแรง นะครับสวยๆเหมือนกัน สามศูนย์สามหก อี สามสิบหกแรง นะครับค่ายสีเขียว นะ ก็ เป็นรถ ที่มีความ แรงและก็ความแข็งแกร่งอยู่ในตัวครับของค่ายจอนเดีย นะคนที่ใช้สีเขียวจะรู้ดี นะครับผมวันนี้เอามาสองคันครับสามสิบหกแรงจอนเดียกับห้าสิบแรง จอนเดียนะครับห้าสิบแรงเป็นเทอร์โบครับ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดี เทอร์โบเล่มปีหกสอง ส่วน สามศูนย์สามหก อี นี้เป็น สัญญาซื้อขายนะครับออกในนามบริษัทให้นะครับผม เดี๋ยวมาดูรอบๆก่อนสองคันนี้เดี๋ยวพาชมสามสิบหกก่อนสามสิบหกก็จะสภาพสวยๆครับ ชุดบนจะเป็นสีเดิมหมดเลยสีเฟอร์นิเจอร์นะครับแล้วก็สีตัว บางจุดนะครับซึ่งทางเราก็จะสาดสีใบดันกับสีล้อให้นิดนึงนะให้ดูสวย ยางสภาพดีสี่เส้นครับดอกสูงๆเลยทั้งสี่เส้นของจอนเดียสามสิบหก นะครับเครื่องเดิมไม่เคยแกะนะครับรถเดิมๆไม่เคยแกะ นะครับขายสภาพนี้เลย ชั่วโมงการทำงานอยู่ สองพัน กว่าชั่วโมง สองพันเก้าร้อย ชั่วโมงคันนี้นะครับผม เครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดียางดีสี่เส้นอุปกรณ์หน้าหลังครับจะได้ใบดันกับผานหลังมีผานหลังแถมให้ผานหลังเลือกเอาครับจะเอาผานบุกเบิกหรือผานพวน นะครับจอนเดียร์สามสิบหกแรง นะครับสภาพประมาณนี้เดี๋ยวจะอันนี้จะให้ ดันดินครับคันนี้ให้ดันดินโชว์ ส่วน ห้าสิบมีผานหลังมาก็จะให้ไถโชว์ให้ดู นะครับอ่าเดี๋ยว ชมรอบๆก่อนราคาจะแจ้งตอนท้ายคลิปนะครับ เอฟ ซี ใจเย็นๆ อ่า ถัดมาก็จะเป็นจอนเดียตัวห้าสิบแรง ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดี เทอร์โบนะครับตัวนี้รถสภาพเดิมสีเดิมทั้งคันเลยนะครับ ผมไปดันเหลือเต็ม นะครับสีเดิมๆนะยางเดิมติดรถนะครับยางหน้าใช้ได้ครับดอกยังเหลือ นะครับเครื่องนี่ก็เดิมหมดไม่เคยแกะครับ นะครับเดิมๆสีเดิมๆชั่วโมงเท่าไหร่พี่ก้อย เปิดสวิตช์ ชั่วโมงเท่าไหร่ครับไม่ขึ้นออกไฟไม่ขึ้น แต่รถเดิมครับรถเดิมๆชั่วโมง เดี๋ยวต้องต้องเช็คอีกทีไฟไฟตัวเลขไม่ขึ้นครับยางหลังก็ดอกสูงครับมาพร้อมกับใบดันผานหกครับผานก็เป็นสีเขียวของจอนเดียมาเลยตัวติดรถครับได้มาเซตนี้ เป็นผานหกยี่สี่ นะครับเดิมๆตามสภาพนี้ครับนำเสนอแบบนี้ก่อนนะครับอยากจะปรับแต่งหรืออยากจะเก็บงานอะไรก็ ค่อยคุยรายละเอียดกัน นำเสนอแบบ สภาพนี้ทั้งคู่ก่อนนะครับอ่า สวยๆเดิมๆอ่ะจอนเดียร์คันไถก่อนครับเอาคันไถไปก่อนเลยไป เดี๋ยวลองฟังเสียงดู อ่า เอาห้าศูนย์ห้าศูนย์ดีก่อนนะครับไถโชว์ก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวน้องจอนเดียร์ค่อย วางหางไปเลยลูกวางหางวิ่งเลยพี่ก้อย ก้อยระวางหางไถไปเลย ยาวเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใบหน้าขึ้นหน่อยเอาใบหน้าขึ้นหน่อย ปรับปรับใบหน้าขึ้นหน่อยยกหางขึ้นกันอ่ายก วาง วาง แล้วมาปั่นตัวนี้ขึ้นแล้ว ปั่นแขนตัวนี้ขึ้น ลงมา โทรศัพท์เก็บดีๆเดี๋ยวหล่น ลงมาปรับแขนก่อน อันนี้ไม่ได้เตรียมกันเลย <laughs> ต้องเอาแบบสดๆเอาปรับแขนข้างตัวนี้ขึ้นครับ ปรับขึ้นเพราะว่าใบหน้ามันต่ำเกินมันไถไม่สนุก อ่าหมุนครับยกขึ้นก่อนดิ ยกขึ้นไม่ใช่ยกอันนั้นเลื่อนขึ้นเออแล้วหมุน สองมือไปเลย หมุนเข้าครับไม่ใช่หมุนออกอันนั้นมันคลายออกอ่าดึงเข้าอ่าอ่าดึงเข้าอีกนั่นละอีก อีกอีกไปเรื่อยๆครับอ่า อ่าพอลองดูก่อนเอาให้มันเข้าล็อกสิหมุนอีกครึ่งล็อก มันจะมีล็อกของมันอยู่นะอ่าอีก อ่าไปลองดู โอเคลองปรับตั้งหางก็ประมาณนี้ครับผมถ้าใบหน้ามันเข้ามากเราก็เอาตัวนี้ขึ้น นะครับการปรับตั้งหางเผื่อท่านใดที่ยัง อ่ายังไม่เคยใช้รถนะครับอ่าใบคัดท้ายก็ให้ตรงไปแนวล้อหลังอย่างนี้โอเค ไปได้เลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาขึ้นอีกหน่อย ยกอ่ายกแล้ววางวางแล้วมาปรับขึ้นอ่ามันจะได้ขึ้นง่าย เอาขึ้นอีกครับ ใบหน้ายังต่ำอยู่ อ่าก็ใช้เวลาปรับตั้งนิดนึงครับ เอฟ ซี ต้องขออภัย อ่ารถไม่ได้ ตั้งมาเราก็ต้องมาตั้งหน้างานเงี้ยอ่าหมุนขึ้นอีกครับหมุนหมุนให้สุดเลยเอาเอาสุดเลย เอาให้สุดเกลียวนะ โอเคพอนั่นละโอเค ยาวเลยทีนี้ อ่าก็จะประมาณนี้ครับผมปรับตั้งกันสดๆจอนเดียร์ห้าศูนย์ห้าศูนย์ดีรถเดิมๆครับหน้าหลังเล่มทะเบียน สภาพสวยเดิมสีเดิมทั้งคันเลย นะตอนนี้อ่าปรับหางน่าจะโอเคแล้วขนาดนี้ อ่าโอเคได้ไปยาวเลยครับวิ่งยาวเลย โอ้ชิวๆเลยครับจอนเดีย ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดีครับ อ่าตัวนี้เป็นผานหกครับเห็นไหมครับพอเราปรับขึ้นก็ อ่าดินมันก็จะเข้าเสมอกันพอดี เมื่อกี้ใบหน้ามันเข้ามากครับพอเข้ามากปุ๊บ มันก็จะลอยเป็นภูไปนะครับแล้วก็จะไถลำบากครับเขาเรียกไถไม่สนุก อาจจะมองไม่เห็นครับเพราะว่าฝุ่นมันแห้งแล้วครับตอนนี้ อากาศร้อนมากเลยช่วงเมษานะครับใกล้สงกรานต์เข้ามาทุกทีเดี๋ยวรอนิดหนึ่งเดี๋ยวรอให้รอบกลับมาจะได้เห็นชัดๆ เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็สอบถามมาได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่งครับศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง เค เอส แทรกเตอร์ หนองกี่บุรีรัมย์ที่นี่เราจำหน่ายแทรกเตอร์มือสอง นะครับ หลายค่ายหลายยี่ห้อครับมีเกือบทุกค่ายนะครับสนใจค่ายไหนก็ลองกริ้งกลางมาดูนะ ที่ เค เอส เนี่ยมีคูโบต้ายันมานิวฮอลแลนด์จอนเดียอีเซกิ แชมป์ฟอร์ดนะครับอ่า มีเกือบทุกค่ายครับนะ บางค่ายก็ อาจจะมีมาบ้างเป็นบางครั้งบางคราวไคโอติอะไรพวกนี้นะ แต่ถ้า standby มีตลอดก็คือคูโบต้า ยันมานิวฮอลแลนด์จอนเดียเนี่ยหลักๆนะครับมีมีตลอด นะมีรถให้ลูกค้า เอฟ ซี ชมตลอดเลือกเอาไปไว้ใช้งาน นะแต่ว่าอาจจะเป็นรุ่นไหนบ้างนะก็ต้องมาสอบถามเรื่อยๆเอา เพราะว่าอย่างจอนเดียนี่ก็จะหายากหน่อยครับมือสองตอนนี้มีสามสิบหกคันนี้แหละครับที่มาด้วยกันแล้วก็ห้าสิบแรงตัวนี้ แล้วก็จะมีห้าสามหนึ่งศูนย์เพาเดียวอีกคันหนึ่ง จอนเดียตอนนี้เหลือแค่สามคันนะครับอาจจะไม่เยอะแต่ถ้าเยอะเนี่ยจะเป็นคูโบต้าครับมีเกือบทุกรุ่นเลย แล้วก็พวกยันมายันมามีสามเก้า สี่เก้า สี่ห้า ห้าสิบเอ็ดตอนนี้นะครับยันมานะ อ่านิวฮอลแลนด์ก็จะมี ที ซี สามสิบแปด อาร์ ที ซี สี่สิบแปด อาร์ อ่า ที ที สี่ห้า นะครับ ที ที สี่จุดห้าห้า ที ที เจ็ดห้า ที ที สี่จุดเจ็ดห้า อ่านิวฮอลแลนด์ก็จะมีเยอะหน่อย นะส่วนคูโบต้านี่มีเยอะมากเลยครับมีทุกรุ่นตั้งแต่รุ่น เค อาร์ ที รุ่น บี รุ่น แอล รุ่น เอ็ม เอ็ม ยู มีหมดนะครับอ่าก็ ลองแวะมาเลือกชมเอาไปไว้ใช้งานวันนี้ก็พามาชม รีวิวจอนเดียนะครับสองคัน สองรุ่นครับสามสิบหกกับห้าสิบแรงตัวนี้เป็นห้าสิบก่อนไถก่อนนะครับ อ่า ห้าสิบแรง รถเดิมๆเล่มปีหกสองอุปกรณ์หน้าหลังครับมาแล้วครับ นะครับ วิ่งชิวๆสบายๆครับไม่ต้องเร่งแทบไม่เร่งเครื่องเลยครับลูกชาย นะ อ่าแบบนี้ไถสนุกครับได้ทั้งวัน นะครับ จอนเดียห้าศูนย์ห้าศูนย์ดีนะครับผม อ่า โอเค อ่าคันนั้นจอดก่อน อ่าเดี๋ยวต่อไปก็จะเทสอ่าตัว สามหก พอพอพอมาคันนี้ครับ อ่า ต่อไปเป็นสามหกครับดันดิน ก็ เดี๋ยวผมจะลองดันให้ดูดีกว่า มาลูกชายมาถือกล้องเดี๋ยวพ่อดันให้ได้หรือจะดันเอง อ่างั้นมาถือกล้อง ครับก็ใช้เวลานิดนึงครับผมอ่าก็ใช้เวลาขยับเปลี่ยนมือ อ่าก็จะประมาณนี้ครับผมทั้งสองรุ่นนะครับ จอนเดียร์สามสิบหกแรงนะครับได้ไม่ได้ใส่ผ่านก็เลยดันให้ดู นะครับก็จะประมาณนี้ ส่วนห้าสิบก็ไถโชว์ให้ดู นะครับอ่าดูก็ประมาณนี้ครับผมสนใจคันไหนสอบถามมาได้นะครับอ่าราคาสามสิบหก แรงนี้ตัวนี้เปิดอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สองแสนสามหมื่นเก้าพัน อุปกรณ์หน้าหลังครับส่งฟรีสามร้อยโล นะครับส่วนห้าสิบ ห้าสิบ ดีคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน อุปกรณ์หน้าหลัง นะครับส่งฟรีสามร้อยโลนะครับ อ่า สนใจคันไหนก็สอบถามมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง เคแทรกเตอร์ หนองกี่บุรีรัมย์ยินดีให้บริการสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ